อดีเนื่องจากว่ามีคนบอกว่าต้องไลฟ์ไม่งั้นไอจีจะติดเงาไม่หยุดนะคะก็เลยต้อง ขวัญน้องออมแม่น้องออมเรียกแม่คิดถึงคิดถึงเหมือนกันค่ะพี่ขวัญเอาจริงๆไม่ได้ไลฟ์สดอย่างนี้นานมากแล้วอะไม่รู้จะพูดอะไรดีขอไลฟ์ด้วยต้องทำยังไงอะสวัสดี2องหมื่นห้าคนใช่ปะ ตอนนี้คือสองหมื่นห้าป่ะน้องบอกว่าขอไลฟ์ด้วยเราต้องกดยังไงอ่ะสวัสดีค่ะคนสวยยิ้มเฉยๆก็พอ 说中文嘛一点点 Speak English Hi international fans คือคือยังไงนะ <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้น้องบอกว่าซ้ายขวาล่าง ก็คืออันที่เท่าไหร่อ่ะมันมีวิดีโอซึ่งตอนนี้ขึ้น99แล้วก็มีคำอันนี้คือคำถามปะถ้าเรากดอะไรเข้าไปเดี๋ยวนะอ๋ออันนี้คือคำถามหมออ่ามีคนถามว่า ลิงลิง do you miss n e ิ r เก k นคือลิงอ่ะให้รอ,องเข้ามามากเลยอ่ะอันนี้คือหาชื่อฉันที่เป็นวีดีโอบวกหาชื่อใช่ปะมิสไมก็มิสไมก็คือเจ๊เจ๊เ,เคยเห็น ไกนแค่ครั้งเดียว I only saw it once and I I didn't see l o g o chicken อีกเลยอะเออว่อาก็จะบอกว่าคิดถึงก็ก็คิดถึงก็ได้อะเยวนะแล้วก็อะไรอีกอะ今日零 อ้อมอีกที拍煮饭仔系啊今日，啱啱拍完煮饭仔，之后就要讲去其他地方。เดียวนะอ้อมส่งคาขอเข้าร่วมไลฟ์ใช่ต้องเพิ่มคนปะ invite to join ป่ะสามหมื่นแล้วสามหมืน uh Hello, ่นป่ะเอ่อฮัลโหลแต่ก้าสล我系好耐冇 live 过ล邝玲玲，คือจริงๆเราเพิ่งเจอกันเมื่อกี้ ข้านหอมาข้างเต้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 าเหตุาอ๊ะเธอรู้ไหมว่าอันนี้เป็นวินาทีประวัติศาสตร์อ่ะใช่เพราะหลิงแทบจะไม่ไลายสดเลยเมื่อกี้เห็นอาโปด้วยสวัสดีค่ะอาโปสวัสดีค่ะพี่อาโปอืม ถ้าไม่มีคนส่งข้อความไปหาพี่แมมอีก็คงคงไม่หลายสด <c oughs> ครับผมมีพี่อโปอยู่แล้วก็มีมีพี่มยพี่แม็กกี้พี่แม็กวันดีพี่แม็กกี้พี่แขเธอเราก็มีเนเน่พี่เนเน่นอันนี้คือคือตอนนี้อหลีอยู่ในรถหลีไม่รู้ว่าเน็ตมันจะมันจะติดไหมหรืออะไรอ่ะ คือตอนนี้ทุกคนได้ยินหรือเปล่าได้ยินยก<ม>ขามาอาการคาเตื่์ช่วหันขาปุ๊นี่แหละก็เลยถือโอกาสมาไลฟ์สดมาเจอทุกคนนะคะใ่ค่ะมีแต่คนพูดว่าอันนี้เป็นวินาทีประวัติศาสตร์เพราะเราอยู่ด้วยกันมาสองปีเราไม่เคยไลฟ์สดได้กันเลย ไลายฟูที่แปลว่าหลายเป็นคนละเครื่องคนละแอคเคาท์อะไรอย่างเงี้ยวันนี้รายการผ่านผลไปได้ดีเนาะเธอเนาะดีนะสนุกมากได้สนุกนเลยแล้วก็รู้สึกอร่อยมากหนืว่าสีมือทาวกับข้าวฉันจะดีขึ้นแล้วอปโปชมว่าทำไมสวยกันจัง โอ้ขั้นต,ตานั้นอ่ะแล้วก็ออเ,เก <นะ S 2> ออขับซิ่งมากเลยอ่ะอ้อมไปไหนต่อไม่ใชดีอ่อมั้ยแถวนี้ ฉันไม่ได้ชุดเลยชุดน่าจะอยู่กับพี่แมทอ่พี่แมไม่ได้ให้พี่เหน่งแต่งงานนี้ไม่ไม่ได้ให้เพราะว่าพี่เหน่งลงสิบหออมลงสิบสองออของเจเจลงสิบหขาลงสองมีมีคำถามว่ามันมีคำถามเยอะมากเลยอ่ะอืม Please speak English. We are international fans. Hi, guys. Hi, guys. So, what are we going to say? I have no idea, bro. <laughs> <laughs> เมืมาไหร่จะได้นั่งไลฟ์คู่กันเฮ้ยนี่ไงไลฟ์คู่อยู่นี่ไง <laughs> อันนี้ข้างล่างเสดซีวนันคิวไลฟ์บ้านฮ่องกองออกินข้าวผมเห็นว่าผมเห็นว่นี่กำลังกำลังตอบแฟนอยู่อมเห็นว่ การไป采访过一刻系非常之开心想直想即刻翻香港取消晒所有嘅行程即刻翻香港คือ <laughs> คือคือนังเอกคนที่หลิงชอบมากที่ฮ่องกงอ่ะเขาเขาบอกว่า เหมือนเขาเขาเรียกว่าแหละให้สัมภาษณ์บอกว่าแบบหลิงเว่ยก็ไม่ค่อยมีโอกาสเจอพ่อหลิงไม่อยู่ฮ่องกองอะ่ะแบบบอกว่าเออถ้ามีโอกาสก็จะแบบนัดไปกินข้าวแล้วหลิงก็อยากจะแบบว่า c a n c e นงานทั้งหมดแล้วก็บินไปฮ่องกงเดี๋ยวนี้เลย oh my god what's her name เสี่ซีว่านเจ้วเต๋อโอ้ <minutes> เฮ้ยเหมืนเธอเคยเล่าให้เขาฟังแล้วว่าเธอชอบพี่เขาใช่ไหมคนที่คนที่แฟนแฟนทำโปรเจกต์วันเกิดให้อะจำได้ปะเออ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 นกงจำได้เขาเป็นนางเอกที่แบบเก่งมากๆแล้วหลิงชอบมากๆเลยอ่ะเออโอ๊ยแล้วก็ นล้วแหละก็อยากกลับไปเขาอยากไปเที่ยวทะเลอ่ะอีดิงอยากไปเที่ยวทะเลอ่ะอไปไหมล่ะไปหมปล่เลยมันหยุดวะมีอมีก็ขอพี่แมน่วงหน้าเลย เกนี in pues <horas> ่นะแ么？给ว่าให้่ะไม่ใช่สิเออกลับเริเกิดกาฉันฉันไปกับต้องเริว่าอะไรวัวชื่อว่ีเก่你给ม โอ้เกมีชื่อเียวคือให้เขาไปเที่ยวกับเธอกับเขาอ๋อคือตอนนี้น้องออมจะชวนไปเที่ยวทะเล <c ười> ใช่ม <c ười> ีนเด <Sure. S 1> เลยนัดเลยเหลียว <c ười> นัดเลยกี่วันกี่วันสามวันสองคืนสามวันสองคืน เดี๋ยวเจเจด,ดูวันดืให้ติงว่าหลังแ,<ต>แฟนมีหรือว่าระหว่างสองระหว่างสองเดือนมนีน่าจะมีนะไม่รู้อะถ้าถ้าถ้านดวงหน้ามีน่าจะมีอยู่แล้วแหละไ,ไปช่วงไหนละ่ะไม่รู้หลังแฟนมิสแฟนคนก็นได้แฟนคอนเดือนเก้า ต้วเลขแดพฤศจิกแปดพฤศจิกา <8. S 2> พิศิกาเดอะไรสิบเอ็ดสิสิงั้นก็น่าจะได้ช่วงสินะอืมโอเคอ่าช่วงสิบเอ็ดสามวันสองคืนฝากพี่แมมด้วยคะ่ะ ทุกคนสิเอ็ดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนต้นไปฟาร์มบอกพี่แหม่มจะไปสามวันสองคืนคันไม่ต้องฝากเจจัดการเองเ <laughs> จจัดการได้ไม่มีปัญหา <laughs> อฝอทุกคนผู้จัดการเจเจจัดการเองนะเดา เดี๋ยวขอคิวแล้วไม่ไปนตีก้นนะนี่ขอคิวแล้วไม่ไปนี่ตีก้นนะไป<อ>ไปจริงเขาขับรถไปเลยอะได้สาบวันสองคืนเจอนน่เนี่ยตอนนี้สายตาก็คือวกแวกไม่มั่นใจ <c oughs> ไม่อยากไป <c oughs> เจ๊เจ๊ดูออก <c oughs> แต่เจ๊เจ๊ก็จะมัดมือชอกเพราะว่า คนสามหมื่นคนเป็นพยานนะไม 51, anyway? ่ใช่สามหมื่นสี่หมื่นสามหมื่นจุดหนึ่งสามสิบจุดหนึ่งปะมันไม่อัปเดตว่ะของเขาไม่รู้อ่ะของเจสี่สี่สองจุดหนึ่งอะโอ้เจมม์เจมม์เจมม์ันคื อ่าเจะ๊ครับพูดคำไหนคำนั้นนะคะค่าหนูก็พูดแบบี้อย่ามาไม่ไม่สบายใกล้ๆวันละกัน <laughs> <laughs> เขาไม่เขาไม่เคยไม่สบายเลยเธอเอามุกนี้มาจากไหนโอเคโอเคเดี๋ยวจัดการให้เออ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 ไมาปล่งนชนเราโอเคบายบายเธอจะรับตอบปะก็จะนิดนึงเดี๋ยวใกล้สุดแล้วแล้วเมื่อไหร่เธอตอบไลน์ฉัน ไล่อะไรอ่ะทอปบอกเาวไก่ย่างหรือชาเขียวต้องใหม่หรอเธอไม่ตอบไลน์ฉันเลยว่าเธอเอาไก่ย่างหรือชาเขียวไหมเธอไม่ตอบหลิงบอกไม่เป็นไรครับเอาหรอใช่หลิงตอบไปแล้วโอเคโอเคโอเคหากันหากันไปละบายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊ลบลับจุ๊บลับจุ๊บบายบายบาย โอเคเดือนสิบเอ็ดสามวันสองคืนเดี๋ยวลิงใกล้จะเจอถึงแล้วเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกทีโอเคเจอกันบาย เดี๋ยวหลิงจะต้องล็อกคิวน้องออมด้วยกับแม่ก้อยเพราะคิวน้องออมอยู่กับแม่ก้อยนะคะเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตค่อยว่ากันนะเจอกันบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายใจเจบ๊ายบาย我บ๊ายบาย